Action
อันกัน
ไหน วันนี้มา วันนี้เอาอะไรมาให้ดูบ้าง
เล่นอารมณ์หาได้ มาหาได้นะเล่น
หรอ
หา
มันหักได้
มาหาได
ได้้
นะเอานะ
นี่นี่น้ำอยู่นี่
นี่นะนี่
เอา เด็ก
สวัสดีทุกคนหรือยัง โอ้โห กินน้ำดุมาก
สดชื่น เอออารมณ์มัน ปล่อยอันนี้ เนี่ย ปล่อยแสง
ฮะ
มาปล่อยแสง
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยหันมาให้เพื่อนๆดูด้วย
เนี่ย
นี่ไอรอนแมนปล่อยแสงได้ มันมีชื่อด้วยนะไอรอนแมนน่ะ
มันมีชื่อ
มันมีชื่อด้วยแต่เก๋จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
เอเวเจอร์
อ๋อ อยู่ในทีมอเวนเจอร์
เอเวเจอร์นะเนี่ยเห็นไหมเอเวเจอร์อารมณ์แมน
ไหนครับไหนครับ อ๋อ
นี้ บอกเอเวเจอร์ด้วยเอเวเจอร์ด้วย อารมณ์แมนเยอะจ้า
ไอรอนแมนมีกี่ตัวนับสิ
โอ้
โอ้
ได้ก่อน
อืม ไหนนับหน่อยมีกี่ตัวนะ อ่ะ คนรีวิวไม่พูดเลย อุ๊ย อ๋อ จะตั้งเหรอ
จะเสียตั้งหน่อยกูตั้งอันนี้ก่อน
โอเค
เสียตั้งอันนี้กูตั้งอันนี้
ช่วงที่ก่อนตั้งเดี๋ยวเก๋เอาให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ว่าไอรอนแมนตัวนี้เนี่ย นี่ มีความพิเศษยังไงนะ ดูความสมจริงนะครับ อันนี้เป็นโมเดลสวย
โมเดล
ใช่
โมเดล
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 นี่ดูข้างหลังสิ สวยไหม ดูความสวย อีตาซื้อมาให้พี่กู๊ดทั้งหมด ห้าตัว มีพี่
ห้าตัวเลยใช่ไหม
ใช่ มีพี่ไอรอนแมนเนี่ย เนี่ย เนี่ย อันนี้พี่ไอรอนแมนเนี่ย สองตัวที่พี่กู๊ดถืออยู่เนี่ย ใช่ครับ มีพี่ไอรอนแมน สองตัว แล้วก็ ตาตั้งให้นะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ตั้งได้
ได้ได้แล้วนี่ แฟน แป้สีดำ และสีแดง สีอากาศ
สีอันเก่า <laughs> อ่ะเดี๋ยวไอตาหยิบให้ดูนะทุกคน
ใช่
อันนี้เป็นสไปเดอร์แมน
สปอร์ตแมน
มีอยู่สามเวอร์ชั่น
สาวเวอร์ชันใช่ไหม
ใช่ครับ ไอตาสั่งมาสามเวอร์ชั่นเลยให้พี่กู๊ดนะ
สาว สอง
นี่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตาก็จำไม่ได้นะว่าเป็นเวอร์ชั่นอะไรบ้างอะ
เวอร์ชัน เวอร์ชันสอง
เวอร์ชั่นสอง
ใช่
ตรง ตรง ตรงขาก็จะพับอย่างนี้ได้นะ ดูความสมจริง นี่เห็นไหม ขาพับได้ อุ๊ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวตั้งใหม่ได้ แขนก็เปลี่ยนได้
เด็กก็เปลี่ยนได้
มือเปลี่ยนได้นะทุกคน เนี่ยเห็นไหม มือก็จะเปลี่ยนได้ เป็นกำได้ แบได้ เป็นแบมือได้
อ้าวค่ะ ครับ
สรุปเป็นตารีวิวแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ย กล่องจะเป็นแบบนี้นะ
ไม่ใช่
กล่องสวยมาก อันนี้ให้ดูกล่องพี่ไอรอนแมนก่อน นี่
ให้เกดได้หน่อย
กล่องพี่ไอรอนแมนจะเป็นแบบนี้ อุ๊บ ไหนครับ มา อ๋อ ชอบตัวนี้เหรอ
กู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 ชอบตัวนี้กว่า
อ๋อ ชอบตัวนี้มากกว่า ตั้งได้ยัง อึ๊บ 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 ได้ไหม ได้ไหม อ๋อ ตั้งได้แล้ว ดูความเท่
อีที่สองเวอร์ชันสองเหมือนกัน
มาเวอร์ชันสองเหมือนกันก็ตั้งด้วย
ใช่ เอากีตาร์นะ
อู้อู้จะโดน จะโดน จะโดนกันจะล้ม
เปิด เดี๋ยวดูข้างหลังอ่ะนี่เห็นไหม
ข้างหลังมีอะไรบ้าง ขา
ขา
สวย
สวย
ข้างหลังเป็นชุดเกราะ เปิดหน้ากากได้ไหมนะ อีตาจำไม่ได้แล้วตัวเนี้ย
เบื่อมันได้
อ๋อ ใส่หัวมาแน่น เปิดหน้ากากไม่ได้
ใช่ พี่ใส่หัวมาแน่น
หัวมันแน่นมาก
ใช่
แน่นมากนะทุกคน ข้าวหมดปากแล้ว ข้าวหมดปาก เสียงข้าว
คือชอบอันนี้กว่า นี่
ชอบมากเลยใช่ไหมตัวนั้นน่ะ เนี่ยเป็นตัวใหม่ที่เป็นสามเหลี่ยมน่ะ ตรงหน้าอกใช่ไหม
ใช่
ไอรอนแมนได้พลังงานมาจากไฟตรงหน้าอกเลย
ใช่
กินข้าวด้วย อืม โอ้โห พี่สไปดี้เหงาเลยอ่ะ พี่สไปดี้อ่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้ตามดู นี่ อันนี้ที่พี่กู๊ดบอกว่าเป็น พี่สไปดี้เวอร์ชั่นเก่า เป็นตัวแรก ภาคแรก เหมือนกันกับตัวเมื่อกี้เลย แต่สีต่างกันหน่อย ชุด ชุดที่ใส่จะเป็นสีเก่าแบบนี้ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้เป็น สไปเดอร์แมน Black เห็นไหม ดูสิ ว้าว ใช่ไหมพี่กู๊ด อันนี้เป็น สไปเดอร์แมน Black ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับเพื่อนๆ
อันนี้รูปใหม่เหมือนกัน
ไม่รู้รุ่นไหนเหมือนกันนะ
รูปใหม่
รุ่นใหม่
ใช่รูปใหม่
เดี๋ยวลองตั้งซิ ตั้งได้ไหมนะ ปึ๊บ จริงๆมันมีไอตัวที่เป็นฐาน ฐานเพื่อให้ตั้งได้ง่ายๆด้วย จำได้ปะ ที่มันเป็นฐานแล้วเนาะ
จะเป็น อืม
นี่ อึ๊บ อึ๊บ ต้องใช้สองมือ ใช้มือเดียวตั้ง จะลำบากหน่อย อิตาถ่ายกล้องด้วย อ๋อ อึ๊บ อึ๊บ คนรีวิวเคี้ยวข้าวด้วยนะครับ อุ๊ย คนรีวิวเคี้ยวข้าวด้วยนะ อันนี้พี่กู๊ดตั้งใจรีวิวเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ
ไป
นี่ พี่กู๊ดครับ เรารีวิวกันเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
ยัง ไหนพี่กู๊ดทำอะไรอยู่ อ๋อ กำลังเลือกแขนเหรอ นี่ เรามี
ที่เป็นที่เป็นรูรูอ่ะรูอ่ะเนี่ยเห็นไหมรูอ่ะ
หืม
รูอ่ะ
ที่เป็นรูรู
ใช่
โอ้ มือไอรอนมี นี่ ตามือไอรอนเห็นไหม นี่ไอรอนมีมือสำรองด้วย <laughs> มือสำรองเยอะมากเลยอ่ะ มีฐานตั้งด้วย มีไฟพ่นด้วย โอ้โห เยอะแยะเลยอ่ะ ทุกกล่องเลยนะ จะมีมือสำรองกับชุดสำรองหมดเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ อืม อ้าว พี่สไปดี้หน้าทิ่มมาตัวหนึ่ง ว้าว คนรีวิวเคี้ยวข้าวด้วยครับ
อืม
ใช่ไหม คนรีวิวเคี้ยวข้าวด้วยครับ
แล้ว
โอเค
อืมอืมเกิดไม่ออก
ไหนอ่ะ อุ๊ อึ๊บ อึ๊บ เดี๋ยวแกะออกให้นะ นี่ ได้แล้วครับ อ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้โห เดี๋ยวพี่กู๊ดจะทำการสาธิตวิธีการใส่ขาฐานตั้งให้พี่ไอรอนแมนตั้งได้ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ อ๋อ ใส่อย่างนี้นี่เอง เอาฐานเสียบเข้าไปที่หลัง แล้วก็เอาตั้งบนที่ฐาน ง่ายเลยใช่ไหม เป็นวิธีการง่ายๆครับเพื่อนๆ เดี๋ยวอิตาช่วยพี่กู๊ดรีวิวก่อนนะ พี่กู๊ดเคี้ยวข้าวอยู่
เกิดด้านไหนครับ
ไหนใส่ตรงไหนเอ่ย
เนี่ย
อ๋อ ใส่ตรงนี้ อึ๊บ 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 หนึ่ง สอง เดี๋ยว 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 ไหนนะ อ่ะ พี่กู๊ดหยิบตั้งให้เก๋หน่อย หยิบตั้งขึ้นมาให้เก๋หน่อยครับ ชึบ โอเค ว้าว ตั้งได้แล้ว อ่ะ อย่างนั้นก็เท่นะ เท่หรือเปล่า นี่ ยังรออ่ะ เป็นไอรอนแมนลอยได้เลยเห็นไหม ว้าว
เนี่ย
อุ๊ย
คือ
<laughs> อาเดเกะทำให้ มีความอดทนน้อยนิดหน่อย อาเดเกะทำให้มา อ้าว แกะออกซะแล้ว เพิ่งตั้งเมื่อกี้เอง ชอบตั้งเองใช่ไหม เคี้ยวข้าวอยู่พูดไม่ได้แหละ โอเค ทำได้ ตัวนี้เป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ โอเค จบการรีวิวหรือยังครับ
ใช่ครับ
ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้ รีวิวอะไรอีก
นี่เออ เออมาสองตัวครับ
ตัวนั้นอีกด้วยเหรอ
ใช่ นี่หาไม่ได้
นี่ นี่ยกขา ดูไอรอนแมนทำท่าพิเศษ ว้าว ไอรอนแมนพี่กุ๊ดยกขาได้เห็นไหม
วัว วัว
อันนั้นก็มีที่ตั้งหรือเปล่าลูก
รูไปไหนอ่ะ
ฮะ
รูอ่ะ
รู
ใช่
มือที่มีรูอะเหรอ
รูไหนอ่ะ
เอ๊ะ พี่กู๊ดกำลังทำอะไร จัด display เหรอ
ใช่ ใช่
โอ้ มารีวิวในการจัด display นี่ อึ๊บอึ๊บ โอ้ ดูทำดูทำท่าถอย
เอา
<laughs> เอาเอาเบาะออกก่อนเอาเบาะออกก่อน เอาพี่สไปดี้ออกก่อนนี่เดี๋ยวพี่กูทำการจัดไฟให้ดูนะทุกคน
จับไฟเลยใช่ไหม
ใช่จัดไฟเลย อือ พอดีหรือยัง
โอเคแล้ว
นั่นไฟมาแล้ว เป็น display show ใช่ไหม
เนี่ย
นี่พอมีไฟปุ๊บ พี่ไอรอนก็จะดูเท่ขึ้นมาอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ว้าว นี่เรามีไฟด้วย พี่กู๊ดจัดไฟส่องพี่ไอรอนแมนเลยนะ อ้าว นั่น สองมวยนี่น่ะ
เนี่ย เอาแมนหนูเอาแมนนี่เลยอ่ะ
อ๋อ เหมือนกันเลย
มันก็เลย
โอเค นี่พี่สไปดี้ตัวใหญ่นอนอยู่นี่นี่ เมื่อคืนพี่สไปดี้ล้ม พี่มีขึ้นบ้านไม่ได้ ตกใจ
เลย
บอกพ่อลงมาเป็นเพื่อนหน่อย โอ้โห จัดไฟซะสูงเลยอ่ะ ว้าว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย พี่ไอรอนแมนตีลังกาลงไปแล้วลูก พี่ไอรอนแมนตีลังกาลงไปแล้ว
เอา
เป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไร
โอเค อ้าว เอาไปโชว์ได้
ปลอดภัยดี
ปลอดภัยดี อ่า จัดไฟจัดไฟ เรียบร้อย อึ๊บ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  กำลังใช้ความพยายาม โอ้ เสร็จแล้ว เอาไฟอีกดวงไหม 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 โอ้ หล่อเลย อีกดวงไหม อีกดวงไหม อืม นี่ สองดวงไปเลย พี่สไปดี้จะได้เด่นๆใช่ไหม เดี๋ยวพอไฟเปิดมาเนาะ เป็นไง นี่ เท่เลย โอ้ มีไฟให้สองดวงเลยอ่ะ เอ้า ไปกดปิดไฟซะแล้ว หมุนก่อน หมุนให้ติดก่อน ติดยาง ปึ๊บ โอเค อ่ะ เปิด เปิดไฟก่อน เปิดแล้วรอแป๊บหนึ่ง ฮะ เป็นไฟกระพริบได้ด้วยเหรอ โอ้โห เท่อะเวอร์ชันเนี้ย
ช็อตลูกช็อต
<laughs> โอ้โห เท่มากอะ นี่นี่ดูมุมนี้ ว้าว เท่เลยอะ โอ้โห หึ ดูสิ ยกขึ้นมาดูสิ ไหน เก๋ดูสิ ไฟเป็นอะไรนะ ขอดูหน่อย อืม เสร็จแล้ว โอ้โห พี่ไอรอน เอ้า พี่กูชนโต๊ะพี่ไอรอนร่วงอีกแล้ว
เกิดน่ากลัว
<laughs> เผลอแป๊บเดียวไปเป็นนายแบบเองซะแล้ว ค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆลงนะ ตั้งได้เปล่า ดูทำอ่ะ หมาน้อย เอ้ย ดูสิ ดูอีตาเผลอนิดเดียวเอง พี่กูมาเป็นแบบเอง เอา เอาตั้งไม่ได้ หงุดหงิดอีก เดี๋ยวโต๊ะมันจะเขย่านะ เวลาลงอ่ะ มันก็จะล้มไงลูก อ่า เดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวทำให้ ลงมา ลงมา มา พี่กูจะทำอะไร
นี่ต่อชั่ว ตุ๊กตา
ฮะ
ตุ๊กตา
เล่นต่อสู้
ใช่ตุ๊กตา
ใช่
ตุ๊กตาไอรอนแมนตุ๊กตาไฟแมน
มาเลย สู้กัน
หมอ เอาปอแส
ว้า โดนพลังแสงเข้าไป ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้โห
โดด
เออ โดนซ้ำอีกแล้ว เออ เออ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โดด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 โด
เออโดนขนาดนั้น
ด
ฟื้นขึ้นมาเฉย ว้าว นี่เนี่ย
เจอระเบิดที่
โอ้ มีระเบิดด้วยเหรอ เข้ามาเลย เขาไม่กลัวหรอก
โด
อ่า เออ ฝากดูแลครอบครัวด้วยนะ เอ้ย
บักนะปอ
อะไรนะ
บักนะ กลับบ้านกันนะไป
โอ้ ชนะแล้วเหรอ โอ้ พี่ไอรอนชนะแล้ว บ๊ายบาย
เอา เออ
หลุดอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเธอต่อได้เลยเธอ
ไม่เป็นไรครับ ต่อได้เลยครับ
นี่ มา
ว้าวข้ามาแล้ว
เยี่ยเชีย
เจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก เจ้ามันเป็นไอรอนแมนออนดอย
โต โตโตโต
ใช่อีกแล้ว ใช่ไหม เออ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  เออ เออ ตายแล้วก็ยังโดนซ้ำ ตุยแล้วก็ยังโดนซ้ำอีก ฟื้นขึ้นมาสู้ใหม่โอ้โหข้ากลับมาแล้วข้าเป็นอมตะ ตายซะมั้งตะโกนตะขนาดนั้นน่ะ ตุยซะมั้งตะโกนขนาดนั้นน่ะ เออ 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 ใครชนะ รู้ชนะอีกแล้ว เออช่วยด้วยทุกคน ฉัน ฉันไม่ได้มีอะไรจะพูด นอกจากคำว่า อ่าลุย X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 
เยอะไป รับไป
ไอรอนแมนเสียงดังมากอะ เออ เออ
กลับบ้านกว่า กลับบ้านกว่า
ไปไหน
กลับบ้าน
ไปแล้วเหรอ บ๊ายบาย
ถึงบ้านแล้ว
เสร็จหรือยังอ่ะ ฮะ
อยากเล่น
เราอยากเล่นต่อก็เล่น นี่แล้วยังมีของเล่นในลังอีกที่ยังไม่รื้อออกมา มีหน้ากากพี่ไอรอนด้วย เดี๋ยวว่างอีตารื้อให้ดูนะ ส่วนเจ้าตัวมานอนอยู่นี่แล้ว เอาบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
จูจูจู
บ๊ายบายก่อน
ป้าป้า
บ๊ายบาย